อินไทยแลนด์วีคอแจกองอ๋อแจกงอ่าแจอัเ่อเอ่อคาวาซากิเซอร์เบโกอ่าฮะฟอร์ o ดเฟรมอ่าอบายดีเคทนี่เป็นเฟรมจากดีเทเลยนะผมดิสเอ่อเซนซีโอ้อออมดอินอเจอ๋อมิสเตอร์ออเจนะฮะ You know, in Thailand, is not many people can yes, can do it นะ i only me อ ah, <Yes. S 1> นี่ต้องบอกกอนเลยนะว่าแค่ั้ง c n r KR เนี่ย <Yeah. S 1> ในไทยก็มีไม่กี่ <Yeah. S 1> ชิ้นนะไอ้ย่อ hey, อยู่ผมลุงยังครับสำหรับ EP นี้เราอยู่กันที่เหมือนเดิมครับจาการ์ตาครับในวันแข่งวันที่2องแลเดี๋ยววันนี้เราจะพามา แตกลงรถนะกับทีมโตโมสปีดช,ช็อปนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่ารถของทันงานโมโตเรียกว่าเป็น KR นะใน EP ก่อนหน้าที่เราถ่ายไปแล้วนะว่าสวยซิ่งแรงแค่ไหนนะเดี๋ยวไปติดตามตรงกันนะครับ นีรถจากโตโมสปีดช็อปนะแข่งไอรุ่นทัวริ่ิงนะ ก็ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนของผมนะมิสเตอร์โอมูฮะเดี๋ยวเราไปดูการแจกส่งของเขาเลยดีกว่านะครับ my name is Tomo r o m o a อ่า today we want to u h the deep deep check น uh. ะ ah. deep check you ู r อั o โมโตบี e เพราะ t h yesterday I come to what but u h the before this I don't know what this the motorcycle who is owner oh. ah but after I watch the detail oh ดิสโตโมสปี่นเะโอเคไอเดียทูเดย์พิสเดิฟดิฟเชค for me อะอินไทยแลนด์วีคอแจกซองอ่าแจกซองอ่าแจกซองกันมาโอเคดิสเอ่อคาวะสากิเซอร์พิโกอ่าดิสเอ่อ for the frame อ่าไอไบ่ from d k นี่เป็นเฟรมจาก DKT เลยนะผมและแอน แข่งคอพุสแสปเกียโยงนะครับส uh, ิงอาร์มพรอมดีเคทีก็คือจากดีเคทีทั้งหมดเลยนะครับผม and the rim, f รอมดิลล r i ิมนี่นะฮะจากประเทศไทยเหมือนกัน uh, all the all the part uh, I think uh, <c oughs> 90% the part from Thailand t h d e a m e n เฮล멧เนี่นี่เป็นแบบว่าไทยแลนด์สไตล์นะ yes yes style โอเคครับตอนนี้นะครับผมวันนี้ผมได้บล็อกโอซูกะตัวใหม่มาเว้ยคนดูบอกเลยนะครับผมว่าตัวเนี้ยแรงบิดเพิ่มขึ้นถึง620นิวตันเลยนะเว้ยเออและยิ่งไปกว่านั้นอีกนะเว้ยทุกคนบอกเลยว่าแบตอึดทนนานแล้วสามารถใช้กับอุปกรณ์อื่นๆได้ของโอซูกะเลยนะครับทุกคนนี่อุ้ยแต่ตัวใหม่บอกเลยครับผมว่าดีไซน์ของเขาดูแบบเออมันเบากว่าเดิมจริงเว้ยเออเบากว่าเดิมจริง บางคนบอกว่าเฮ้ยไอเทียมึงไม่ใส่แบบนี้จะบอกได้ไงว่าเบากว่าเดิมนี่ไง <_ D> เดี๋ยวมาดูกันดูน้าหนักเออเบาเบากว่าเดิมจริงนะแล้วดูดิความแรงของมันอุยอ้ยอุ้ยยิ่งแค่มาแรงขึ้นจริงนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมอยากจะจัดสำหรับเจ้าโอซุกะตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมก็ติดต่อไปที่เพจโอซุกะไทยแลนด์ได้เลยนะครับผมหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวเขาจะปักหมุดไว้ให้ก็ไปสั่งซื้อนั้นได้นะครับโอซุกะไทยแลนด์ I, I, I think you think about of the helmet, the Thailand style. <laughs> yes, uh. because I make the this bike from from a uh, Thailand style. Ah, uh, because in Indo popular, ah, uh, many people like the this style. Hmm, and the this the CNC. Oh. Uh, I, I made in our gadget. Oh, Mister, I want to Yes, I make this and the crankcase. Billet. Ah, uh. oh. คือคุณรู้ไห a ใ l ไทยไม n ม e ะนะใ i n ิโดผม think o n ีแ me. Ah. Yes. นี่ต้องบอกเลยว่าเง CNC KR เีไยในไทยมีไม่กี่ชิ้นนะนี่แ h ะลาเล e r uh, ล h the c l u t นต่เค่องน e ้เป็นสเปค59โอเปเป็นสเปคลูก59 open นะะ e s t r o ค e up 5 5 ah okay and the piston how to time I ah mean. uh, 59 ah and, and what, what is the brand of the carburetor electron electron uh, what it, what the special of the electron uh, because this uh no change the square and jet ah uh, how, how to do uh setting only setting the ah. left half setting oh half setting yeah and you can adjust the, the uh, by screw. yes yes ah uh, like this yes ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนมุมหนูครับสามารถเรียกว่าขัดน็อตได้เลยเนี่ยนี่ The size t h i r t y e i t t h i r t y e i ก็คือปากคาบู30มสินิะต้อ e t t i n disc ah l r e f o r e reforce l e a kr disc cover aluminum titanium aluminum ah but uh die die look l i titanium anodized after after the m a k and make the anodized uh-huh and exhaust The, the exhaust DBS, I use uh, titanium. Upside? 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 Uh, uh, for this, I use a uh, rest box and Micron. Uh, have many Thailand uh, ask, ask to me. They know uh, I come to Indonesia and ask to me for try to buy the lead box. What What is the function of the lead box? For the check time, 200 meters and uh, 400 meter can can adjust the long the track mm. uh, but this same same uh, kistar same same juta uh. and this one is uh, this micron uh, in the road race many people use this uh -huh. the uh, micron but i use this for the show bike <laughs> <laughs> you you know in thailand we call mendulu id Uh, Just meaning is like a you be the least man ah. Uh, <laughs> no, no, no. because yes, you put more the function. Yes, yes, yes. Uh, uh, And then the upside. Uh, uh, the, this the uh, the handlebar titanium. Ah. Uh, GP racing. Mm -hmm. Thailand. Thailand. Uh. And then and then uh, Ajo Sato. <laughs> uh -huh. And the this, uh, Brembo RCS 15. Mm -hmm. Chosa Aha and this uh, it's Salaya. It's Salaya. Yeah. Pak Kho is Salaya. And then the uh, downside. Uh, this uh, airspeed. Uh -huh. The caliper airspeed. The this DKT and the hub DKT. Hmm. The shock up is RGS. Yes. The shock RGS and the this uh, IAB. Mm. The cost. And then the the rear side this the, the up the up up uh digeti gedung uh, digeti nah digeti what is the what you call uh sprocket sprocket ah ah uh. uh this uh osaki ah osaki uh And then the Lia uh, show up you uh, Olin. Oi, but what? Oi. Uh, can adjust. Ah, uh, ini uh, mi uh, yes, can adjust the spring. Ah. Uh, floor and อ่าเมนูนอ่อีเล็กอิสแคอัจจ์อินเฮดเมนูนเมนูนอันนี้เป็นเมนูนนะ t i e s i I don't know in Thailand, but what? Don t h a i l n d h I n know the อ่าแีแล้วตปูนะครับเมื่อวานที่เราดูกันไปนะ a the, the u s e h o y make the carbon first. s อาสเร์ฟูคาร์บอนอ่าสติกเกอร์อ่าสติกเกอร์คาร์บอน and i pen in the my friend hmm. uh, in semarang agung keke pen in in indonesia yes indonesia ah. uh, agung keke agung keke heeh uh -uh, the name oh and then uh, i want to ask uh, why you shoot the thailand style yeah because i have, have shop and i sell the parts all the practice bike i sell in indonesia ah. and i think i i must make one bike ah. and for make sure yes. them demo how to do that right? yes yes and then uh, that meaning uh, if the somebody need to buy the part mm. can contact you yes right? yes i uh, please keep the your contact uh facebook and instagram thomas Speed shop mm -hmm. mm. and then is uh, today you not only the t a k e t h e your บ i k e go to c o n t ท n t ์คอท t ต์โอเลและม e t h อร์เด e s s o k a ส w โอเคนี่โกวก้ก็นี่เป็นแบบว่าหนึ่งทีมเลยนะเป็น You be the YouTuber ร i g h t yes ่าเขาทำ YouTube ด้วยนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่องโมสปีชอนะก็เราคงได้คอลแลบนะวิววิววิวคอลแบนะโอเคโอเคพีทพีท Hit into the you are mechanic ba? <laughs> bara, bara. <laughs> Bita bara. Ah, uh, from Semarang. From Semarang ah. Nih. Oke. Okay? okay? Are you okay? You buy okay? Yes. Oke. Okay. Tomo did uh, what the category? This uh, in Indonesia speak San Mori nang ha ha. Nang ha 155. Si, ah, uh, uh, the body standar, frame standar. Kalau <laughs> dia <laughs> pin ba lah, dia pin touring. Thailand yes, is called touring, but uh, อินโด u s าส h ช้เดอร์ไ r ร์เอ็ร์แอนด์เดร gger oh cannot small what what the size อันนี้ที่นี่เขาจะใช้ล้อโตนะ e n f r o n t e i g t y e i g t y i g h t y oh and i n t h e r rim ninety ninety eighty s e n e e n ต้องเป็นยางใหญ่นะครับนี่น่าจะเป็น eighty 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 คือ80 80อ่าร้อยสิบเจ็ดข้างหลังก็จะเป็นนี่ครับ90 80สิบแ t y I can can 17. Can. 17. can. Ah. Uh, In in Indonesia no same Thailand. In Thailand uh, many people use 18 ah. Uh. Yeah yeah. The in, regulation. No, ah. Uh. But the the normally buy in Indonesia. 17. From from the factory. Oh from the factory uh, for KR. Ah. ah for the if the normally standard 18. 18. For the KR. Ah. The that meaning is we should. the. Uh, Seventeen uh, ah, for yes, yes. for daily use. Yes, yes, that meaning. Uh, everybody in Indonesia will change the limb. Yes, for seventeen. Yes, ah, uh, why, why, why? ah, uh, can down the bike. Ah, uh, and then please, ah, uh, shake deep of the uh, a little bit the regulation. Okay, for the one five hundred cc sunmori, ah, uh. uh, the carburetor standard, ah, uh. uh, can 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 modify but cannot, ah, uh, have blame. อ่า in outside standard อ่าฮะ and the piston f 9อ่า the stroke ลูกห้าเกา p i n up up 0.5อ่ายืดการนยดหอ่ and ชักสั้นน่ะ oil standard อ่าฮะ and the lead v a l e standard อ่าอนี่ก็ r e a d v a l l เด่น standard dead m a n i n g เอ่อ e s n ร e d to have yes y e s need to h แ v e ก็คือระบบลอลื่นต้องมีนะล้วใช้งานได้นะฮะฮะ what a ี่รีดบ้ a ม d ตร d านออลดีบ้าม d ตรฐาน e ีบสเปรกิฟต์ค e บนอออต้องมีระบบคิปทำงานได้ปกตินะนี่โอ้ normally normally อินโดนีเซีย อดสตาแคตรี่เดอรูบีเดอเดอเบสเลอนยูมัดสตแชมเปียนนี่นี่แชม last last w e e k f สองร้อยเมรอือฮึ t h i n u r เจ็ดจุร้อสองร้อยเมต because the the fuel นะใช้เอ่อ No use Afgas nah. No use Sem -sem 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 the car in road. Ah. Uh, pertama turbo. Ke regulation. Ke uh, mining uh, um, uh, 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 yes. 95? Yes, yes, yes. Ah. Yes, yes. Itu oh. okay. no uh. nah, 100 nah. Yes. And and many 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 use standard. standar, carbus standar, hmm. standar. The the weight uh, one ว40กิโลอ๋อว40ร้อยสีนะครับ mm. ก็้โ uh, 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 oh. 400เมตร e l e เี่ร้อยเมตที่จะเป็นจุดแปนะครับก็นี่ distance you let by y o มาริโมาเซมเซมเเซม why why you c มาิโอ I like ฮ่าฮ่าฮ่าาฮ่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 าาฮ่า oh What what This Nanda, the, this the, this the, the the rider last time Nanda, Nanda, in the Nanda, ah, Nanda, uh, number one Nanda, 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 kota. Nanda, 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 พี่ส์อะทอล์กท์กับแฟนในไทยแลนด์ normally โตโม่คัมท์ทัวร์ไทยแลนด์ทุกเดือนทุกเดือนคัมท์ทัวร์ไทยแลนด์ใช่ไหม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 ใช่ ฝากติดตามฝากกดไลค์โตโมโสปีดช,ช็อปด้วยนะครับว่าก็เป็นหนึ่งยูทูบเบอร์อินโดนีเซียที่แบบว่าไปถ่ายทําที่ไทยด้วยแล้วก็ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับก็วันนี้ที่มากก็ซีโบ๊ thank you ที่มากก็ซีโบ๊กขอบคุณครับทุกสนามไม่ต้องย้ำวิ่งเขี้ยนเลยดิชิดอย่ามายามหนึ่งในสามวิ่งเขี้ยนเลยดิชิด king back we're killing it shit king back we're killing it shit